ช่างสิบหมู่ ช่างหลวง ช่างบุ หลักฐานงานครั้งโบราณซึ่งนำโลหะมาตีแผ่เป็นแผ่นบุหุ้มพระพุทธปฏิมากรบ้าง บุหุ้มพระสถูปเจดีย์บ้าง มีมาแล้วแต่สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ดังมีงานบุที่สำคัญในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม คือพระพุทธรูปฉลองพระองค์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระพุทธเลิศหล้านภาลัย บุษบกประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และพระเจดีย์ทองสององค์ หน้าปราสาทพระเทพบิดร งานบุเหล่านี้เป็นผลงานของช่างสิบหมู่ที่เรียกว่าช่างบุ งานของช่างบุแต่ดั้งเดิมมา นิยมใช้โลหะทองคำ ทองแดง และดีบุกเป็นวัสดุหลักสำหรับบุหุ้มไม้ ปูน โลหะ และหินให้สวยงามและคงทนถาวร ช่างบุมีวิธีการบุจำแนกเป็นการบุหุ้มหุ่นอย่างผิวเรียบ และหุ้มหุ่นอย่างผิวเป็นลวดลาย การบุหุ้มหุ่นอย่างผิวเรียบ คือการนำโลหะมาตีแผ่เป็นแผ่นแบนบางๆ ปิดบุทับบนหุ่น หากลงรักปิดทองคำเปลว เรียกว่าบุทองสุวรรณจังโก หรือบุทองปะทาสี หากบุหุ้มหุ่นรูปหล่อสำริด หรือไม้สลักขึ้นรูปทรงในลักษณะประติมากรรม ภาษาช่างเรียกว่าหุ้มแผลง การบุหุ้มหุ่นอย่างผิวเป็นลวดลาย มักใช้โลหะที่มีเนื้ออ่อน เช่นทองคำ นำมาทำให้เกิดเป็นลวดลาย จึงนำแผ่นโลหะไปบุทับลงบนหุ่นที่ขึ้นรูปเตรียมไว้ งานบุเป็นงานที่สวยงามอยู่ได้นาน ดังมีผลงานของช่างบุตกทอดมาจนทุกวันนี้หลายประเภท เช่น งานบุประดับตกแต่งสถาปัตยกรรมในพระศาสนา งานบุประดับราชภัณฑ์ เช่น พระแท่นราชบัลลังก์ ฐานเบญจา ฝักพระแสง และงานบุพระพุทธรูป พระพิมพ์ ที่นิยมสร้างบรรจุในพระเจดีย์ เพื่อสืบพระศาสนาไปในภายภาคหน้า